มาแล้วจ้าอีซูดีแม็กขวัญใจวัยรุ่นตรงนี้เลยวัยรุ่น งวดหกพัน ผ่อนเริ่มต้นครึ่งปีแรกไปแค่หกพันฟังเลยเปิดราคาดำพิเศษไปเลยสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทกับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะจ๊ะ ปี สองพันสิบเจ็ด จ้า โอ้โหโคตรสุดอะ คำท้ายมีของแต่งมีเอาไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ครึ่งปีอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นนะจ๊ะ บอกว่าเลยตลอดสัญญาที่ เจ็ดพัน นะวัยรุ่นเสียงเนี่ย มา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  ใครสายซิ่งอ่ะไม่ควรพลาดเลยพี่บอกไว้เลยนะที่นี่นะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน และฟรีดาวทุกอาชีพออกได้จริง ไม่ขายฝันเอ้ยวัยรุ่นเอ้ยฝาหน้าคาร์บอน ดูเครื่องก่อน หนึ่งจุดเก้า Blue Power เป็นไงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ออกได้จริงจบจริงที่นี่โตโน่รถบ้านพระรามสองผ่อนเริ่มต้น หกพัน จ้า
When the preacher man say
ต้องให้ใส่